สวัสดีครับสำหรับวันนี้เราจะพาทุกท่านมารับชมกับพิพิธภัณฑ์แหล่งเรียนรู้กรุงธนบุรีศึกษา ว่าภายในพิพิธภัณฑ์แหล่งเรียนรู้กรุงธนบุรีศึกษา มีสิ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ วัฒนธรรมภูมิปัญญามากน้อยเพียงใด ถ้าทุกท่านอยากรู้แล้วเชิญตามผมมาเลยครับ
เอาละครับ ก็มาถึงห้องนี้นะครับ เป็นห้องที่เกี่ยวกับภาพยนตร์สั้น เนื้อหาเรื่องเกี่ยวกับเนื้อหาของพิพิธภัณฑ์กรุงธนบุรีศึกษา งั้นเราไปต่อห้องถัดไปกันเลยนะครับ
เอาละครับ นี่ก็คือห้องแรกเลยนะครับ ครั้งหนึ่งนะครับ เคยเป็นทะเลปากอ่าวนะครับ เป็นก่อนที่จะมีแผ่นดินอีกนะครับ ส่วนรูปบนผนังนี้นะครับ คือรูปวานบูด้านะครับ
ครั้งเป็นทะเลปากอ่าว ก็จะพูดถึงพัฒนาการของพื้นที่ธนบุรี ตั้งแต่ครั้งเป็นทะเลจนมาถึงการเกิดแผ่นดิน และมีภาพหลักฐานคือการมีการขุดฟอสซิลหอยทะเลจำนวนมากในเขตพื้นที่เมืองธนบุรี งั้นเราไปต่อห้องถัดไปกันเลยนะครับ
ห้องถัดมานะครับคือห้องที่2นะครับ มีชื่อว่ารัฐเมืองบางกอกนะครับ ห้องนี้นะครับจะเป็นห้องฉายถึงวิถีชีวิตของสมัยก่อนนะครับ
ก็จะพูดถึงการขุดลัดแม่น้ำเจ้าพระยาตั้งแต่สมัยสมเด็จพระชัยราชาธิราช จนกลายมาเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาสายปัจจุบัน
เอาละครับ ก็มาห้องที่3แล้วนะครับ ห้องที่3นี้นะครับ มีชื่อว่ามณฑลบุรีมหาสมุทรเมืองท่าหน้าด่านทางทะเลนะครับ เอาละครับ ห้องที่3นี้นะครับ ก็ยังมีลูกเล่นให้เราได้รับชมนะครับ ก็คืออันนี้นะครับ เป็นเนื้อหาและข้อมูลนะครับ ที่เราสามารถมาดูได้นะครับ ไปกันต่อเลยครับ เอาละครับเราก็มาถึงห้องที่ 4 กันแล้วนะครับ ห้องนี้นะครับมีชื่อว่าธนบุรีราชธานีใหม่ใกล้ทะเล
จะพูดถึงเน้นเรื่องราวในช่วงกรุงธนบุรีเป็นราชธานี ความเป็นศูนย์กลางการเมืองการปกครอง ศิลปวัฒนธรรม การค้า ในสมัยสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี
ส่วนอันนี้นะครับคือแบบจำลองราชธานีของฝั่งพระนครนะครับ ส่วนแบบจำลองราชธานีของธนบุรีนะครับ ตามผมมาเลยนะครับ ส่วนนี้นะครับคือแบบจำลองราชธานีกรุงธนบุรีนะครับ เห็นจุดสีแดงนี้นะครับ คือจุดที่เราอยู่นะครับ แล้วก็มีวิดีโอนะครับ คอยแนะนำนะครับ วิดีโออยู่ประมาณ 15 นาทีนะครับ ให้คนทุกคนคอยรับฟังได้นะครับ ไปครับ ไปต่อห้องตัดไปกันเลยครับ เอาละครับ นี่ก็คือห้องที่ 5 แล้วนะครับ ชื่อห้องว่ากรุงธนกรุงเทพ นี่คือเนื้อหานะครับ เหมือนเดิมนะครับ เรายังมีอะไรให้ดูอีกอย่างนะครับ เชิญตามมาดูเลยครับ
กรุงเทพทับกรุงธน จะพูดถึงเนื้อหาในช่วงการสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์เป็นราชธานี เหตุผลการย้ายราชธานี แต่พื้นที่ฝั่งธนนั้นก็ยังเป็นพื้นที่ที่ยังคงสำคัญ เนื่องจากเป็นที่อยู่อาศัยของตระกูลขุนนางข้าราชการสำคัญๆอยู่ งั้นเราไปต่อห้องถัดไปกันเลยนะครับ
เอาละครับเราก็มาถึงห้องที่ 6 กันแล้วนะครับ ห้องนี้มีชื่อว่าพระบรมธาตุแห่งพระนครนะครับ ห้องนี้นะครับมีจุดเด่นคือโมเดลรูปแบบของวัดอรุณนะครับ นี่คือรูปภาพของวัดอรุณนะครับ ที่ได้มีคนถ่ายไว้นะครับ และนี่นะครับคือตาประจำจังหวัดธนบุรีนะครับ และมาถึงอันสุดท้ายนะครับเหรียญ10นะครับเพราะวัดอรุณนะครับจะอยู่ด้านหลังของเหรียญ10นะครับ เอาละครับเราก็มาถึงห้องที่ 7 กันแล้วนะครับ ห้องนี้มีชื่อว่าคอคนธนบุรีนะครับ ก็จะเป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านสมัยธนบุรีนะครับในเกือบเป็นปัจจุบันแล้วนะครับ ไม่ใช่ยุคสมัยก่อนนะครับ และก็ด้านหลังนะครับจะเป็นเกมให้เล่นนะครับ เป็นตัวอักษรนะครับ มีคำถาม มีคำตอบให้เราเล่นนะครับ คำถามมีอยู่ว่าพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชประดิษฐานอยู่ที่ใดคำตอบนะครับก็จะอยู่อีกด้านหนึ่งก็คือวงเวียนใหญ่ครับ และอันดับสุดท้ายนะครับ มาดูนี่กันครับ เป็นเกมใบหน้านะครับ เอ้ย เอ้ยฮัลโหล เอ้ยเอ้ย เอาละครับ เราก็มาถึงห้องลำดับที่ 8 กันแล้วนะครับ ห้องนี้มีชื่อว่าปฐมวงศ์สกุลบุญนาคนะครับ
ห้องที่8 บุนนาค ถิ่นฐานขุนนางสามแผ่นดิน จะพูดถึงประวัติคุณูปการของบุคคลสำคัญๆในตระกูลบุนนาค อาทิ ผู้สำเร็จข้าราชการแผ่นดินทั้งสามคน ได้แก่ สมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาประยุรวงศ์ สมเด็จเจ้าพระยามหาพิชัยญาติ และสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์ งั้นเราไปห้องถัดไปกันเลยนะครับ
เอาละครับทุกคนเราก็มาถึงห้องที่ 9 กันแล้วนะครับ ห้องนี้มีชื่อว่ามรดกวัฒนธรรมและงานศิลปะณฝั่งธนนะครับ เรามาดูผนังฝั่งนี้กันก่อนนะครับ ผนังฝั่งนี้นะครับก็จะมีโรงหนังของสมัยฝั่งธนนะครับ ก็มีท่าดินแดงพลาซ่าธนบุรีรามา และงานศิลปะอื่นๆนะครับ
ห้องนี้ก็จะแสดงให้เห็นถึงมรดกทางวัฒนธรรม อาทิ วัดวาอาราม ศาสนสถาน อาหาร มหรสพต่างๆ ที่สะท้อนให้เห็นถึงความหลากหลายทางวัฒนธรรมจากหลายคนกลุ่มชาติพันธุ์
เอาละครับทุกคน ตอนนี้เราก็มาถึงห้องลำดับสุดท้ายกันแล้วนะครับ
แก้ว นั่งดีๆสิลูก อย่าเอามือออกไปนะ
เป็นห้องที่ฉาย
เดี๋ยวจะโดนรถเฉี่ยวเอา
360 องศาเป็นการสรุปของเนื้อหาทั้งหมดนะครับ
จ้า
โดยวิดีโอนะครับวิดีโอจะมีเวลาประมาณ 15 นาทีนะครับเชิญทุกคนลองรับชมกันก่อนได้เลยนะครับ
พ่อคะ บ้านแขกเนี่ยเขาขายกล้วยแขกกันตรงไหนเหรอคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาละครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับแหล่งเรียนรู้กรุงธนบุรีศึกษาทั้งหมด 10 ห้อง เป็นไงกันบ้างล่ะครับ ทุกคนคงได้รับความรู้กันไปไม่น้อยเลยใช่ไหมล่ะครับ แต่ถ้าอยากได้รับความรู้เพิ่มเติมสามารถตามมาที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็หมดเวลาของผมแล้วนะครับ ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ